นี่เป็นกล้ายางนาโครงการ เราชนะนะครับ เขารวมกันซื้อ วันนี้วันที่ 5 มีนาคม เงิน เราชนะโอนงวดที่ 2 ชาวบ้านก็มาร่วมกันซื้อ เอามาแลกกล้าก็ไม่ต้องซื้อครับกล้าแค่นี้ก็ต้นละ15 บาท 17 บาทต้นใหญ่สูง ทีนี้เอาโครงการไทยชนะมาก็ได้ไปฟรีได้ไปฟรี ถือว่าชนะจริงๆนะครับ เราชนะ ลูกหลานชนะประเทศชนะในโลกนี้ก็ชนะด้วยนะครับเพราะว่าเงินที่รัฐช่วยมาก็มาเป็นโครงการ ต้นไม้เราชนะนะครับ นี่ เขาก็รวมกันมา รถจาก รถคุณอยู่ที่ไหนฉะเชิงเทรา คุณอยู่ที่ไหน อ๋อแต่ขนไปที่ สุรินทร์ใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็รวบรวมกันมา รถรับจ้างก็รับจ้างไป นะครับก็เต็มเลยแล้วครับ นี่นะฮะโครงการ เราชนะจริงๆนะครับ เอาได้ต้นไม้ไปไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องซื้อ เพราะว่าศูนย์ศึกษายางนามี ตลาดกล้าไม้ที่ขึ้นทะเบียนกับโครงการคนละครึ่งและเราชนะ เนาะ พอเขาเอาไป ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องซื้อเลยต้นใหญ่สูงเมตรเศษเมตรเศษ นะครับโอ้ข้างใน เต็มเลยนะครับรวมๆกันมานะครับ รวมๆกันมาเดี๋ยว ชาวบ้านที่มา เดี๋ยว พอเข้าห้องน้ำเสร็จก็เดี๋ยวมาพูดคุยว่าคิดอย่างไรจึงคิดออกว่า เงินที่ได้จากรัฐเอามา แลกเป็นกล้าไม้ไม่ต้องไปใช้สอย ในทางที่ ใช้ประโยชน์ ในวันต่อวันตอนนี้ก็คิดการไกลนะครับก็ไม่ถึงก็หมดนะฮะเงินโอนเข้ามาแล้วก็รวบรวมกันมาเมื่อคราวก่อนเขาก็มานะฮะเมื่อเราชนะ 2,000 แรกเขาก็มานะครับ น่ารักซะไม่มีหรอกครับ